ยม เป็นบุญเป็นกุศล ถ้าเราไปได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก นั่นคือการสร้างบุญ การสร้างบุญที่ดีที่สุดคือการช่วยเหลือชีวิตชาวบ้าน 1,241 ท่าน ไลค์ให้ครบ แชร์ให้ครบทั้ง 1,000 กว่าท่านนะจ๊ะโยม ต่อไป มะเร็งช่องปาก อมทาน ต้านมะเร็งช่องปากชะงักนักแลจำให้ดีนะโยม นะ หนึ่ง หัวขิง เอาหัวขิง หัวขิงรู้จักนะ เอาหัวขิงมา หัวขิงเท่ากับหัวแม่ตีนคนป่วย หัวข่าเท่ากับหัวแม่ตีนคนป่วย ขมิ้นแกงเอายาวเท่ากับหัวแม่เท้าคนป่วย ใบเตยหนึ่งใบ ใบเตยหนึ่งใบ ฟังให้ดีนะโยม ขิงสดเท่าหัวแม่เท้า หัวข่าเท่าหัวแม่เท้าสดนะขมิ้นแกงยาวเท่าหัวแม่เท้า ใบเตยหนึ่งใบ ใบเตยหอม นำทั้งสี่อย่างนี้มาปั่นให้ละเอียดนะจ๊ะ เติมน้ำด้วย เติมน้ำหนึ่งแก้ว ปั่นให้ละเอียดเลยโยม ปั่นให้ละเอียด ปั่นให้ละเอียดเลยโยม เมื่อปั่นให้ละเอียดโยมบีบกรองแต่น้ำ บีบกรองแต่น้ำ ตั้งไฟให้ สุกก่อน วิธีการเอาไปใช้สำหรับมะเร็งในช่องปาก ที่เป็นเหงือกเป็นลิ้นเป็นเพดานเป็นอะไรก็ตามนะ หนึ่ง ให้อม นะกินก่อนทำมาเสร็จเรียบร้อยได้หนึ่งแก้วแล้วก็ บีบกรองแล้วก็กินไปก่อน ที่เหลือยกไว้อมอมทุกๆ3 ชั่วโมง อมทุกๆ3 ชั่วโมง 1,466 ท่าน จำได้ไหม นี่เป็นการ แนะนำเรื่องมะเร็งช่องปากและคอและเหงือก อมทานต้านมะเร็ง ในช่องปากโรคร้ายแบบคนโบราณ โยมอย่าหาว่าอาตมาแหมเวอร์จริง พระนี่ออกมาพูดเวอร์จริง โยมไม่รู้หรอกคนที่ป่วยละโยมเขาทุกข์ แต่คนที่ดูถูกคนอื่นน่ะมันเป็นยิ่งกว่ามะเร็งร้ายนะโยม เห็นเขาทุกข์กับโยมเราต้องช่วยเหลือ เป็นหน้าที่ของพระชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารให้สังคมมีความสุข เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันโยม